ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับก็จะพาพี่น้องมากินเย็นตาโฟนะ เป็นน้ำข้นนะครับ เป็นน้ำข้นไม่ใช่น้ำใสไม่ใช่น้ำตกเลยนะ เป็นน้ำข้น เป็น น้ำยาเออ คล้ายๆกับน้ำยาทั่วไปนะ ผมว่าจะขอกระนี่ว่าจะขอกระเทียมเจียวเขาเขาจัดการให้เลยนะครับแม่ค้ารู้ใจนะพี่น้องนะ นี่ครับตรงนี้เขาบอกว่า ร้านนี้เขาบอกว่าให้ให้ชิมก่อนปรุงนะครับเผื่อมัน เพราะว่าเขาปรุงมาให้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขยะไปทิ้งแป๊บนึงนะ ก็ได้ทำการมาแล้วนะครับผมก็ตะกี้ได้เอาขยะไปทิ้งเนาะ โอ้สายไฟก็ช่างตั้งไม่ได้นะติดสายไฟแล้วน้องนะนี่นะครับ ก็จะเป็นช่องน้ำข้นของผมเองครับเนี่ยก็จะเป็นเส้นใหญ่นะ อุ้ยว่าแล้วหกคุณได้ กระจายเลยพี่น้องเอ้ย อืมเส้นอะไรมาแข็งโป๊กขนาดนี้วะเนี่ยจะกินยังไงเนี่ย อืมดูดิ อืม เซ็งเนี่ย กูจะกินยังไงอยู่เนี่ยแข็งขนาดเนี่ย ดูดิเนี่ย โอ้ ลวกก็ไม่ลวกให้ อือหือ โอ้ย ดู แย่ไหมครับ อือหือ อืม สุดยอดแล้วเนาะแข็งมาก น่าอร่อยเลย อืม ก็ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเลยนะ คลิปนี้ไม่สำเร็จนะครับ ไม่มีสาระอะไรทั้งนั้นนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ